โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์เจ้าขา เนี่ย โอเค โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงละ ถึงเวลาเลิกแล้วครับ เรามาดูปลารวมกันวันนี้ เนี่ย เป็นไงเอ่ย พอมีแต้มนะครับนะวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดี ชาวฟิชชิ่งThailan ทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้ผมจะมาผสมเหยื่อไว้ไปตกบุงตาหลัวเนาะครับเนาะ พอดีผมเปิดถังมะควิดดูที่ว่ามักไว้ปีที่แล้วเนาะแล้วผมจะมาลอง test ดูพอดีครับ อันที่จริงก็ลอง test มาหลายรอบแล้วแหละพอมีผลงานอยู่บ้างครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปผสมเหยื่อไปตกบุงตาหลัวดู ส่วนผสมจะมีอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับนาน่ามาถึงส่วนผสมของเราเนาะ สูตรของผมลำบ่มภูทรครับ ง่ายๆแต่ได้ตัว มีแยมนมไข่ แล้วก็ขนมปังผมใช้ประมาณโลนึง แล้วก็หัวมะขวิดแล้วก็เป็นพวก อันนี้เป็นพวกหัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่ หัวอาหารหมูก็ได้พี่น้อง แล้วก็กากมะพร้าวจะใช้อยู่ประมาณ 2-3 กำมือ ใช้ลำประมาณ 3 โล แล้วก็บางทีก็ใช้เป็นหัวอาหารปลาเก็ตครับ บางทีก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูแต่หน้างานก่อน แล้วอันนี้เป็นน้ำมักครับ น้ำมัก จะออกไปทางเหมือนเสยโทครับพี่น้อง จะออกไปทางแนวเสยโท เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองผสมดูเนาะ ฝากติดตามก็ได้นะครับ กะทิอย่าลืมนะ ให้แตกมัน โอเคครับ มา ดูขั้นตอนการผสมเลยครับ ผมจะเอาลำเทไปก่อนเลย3 กิโล 3 กิโล ลำนี่เป็นลำอ่อนลำแป้งนะครับ ซื้อกับโรงสีก็โลประมาณ10 บาท 12 บาท แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้นะครับ แยมนมไข่ ถ้ามีแยมโลก็ใช้แยมโลก็ได้นะครับ แต่ว่า วันนี้ไม่ได้หาแยมโลครับมัวแต่ติดงาน เอาแยมนมไข่ไปก่อน ใช้ดีเหมือนกันครับ อันนี้ทีเด็ดเลย นี่มาควิดมาควิด ผมต้องใส่แค่นี้ก่อน ใส่ไม่เยอะ อาจจะประมาณ2 ขีดนะมั้งนี่2 ขีด 3 ขีดค่อยไล่เอาครับ ไล่ เหยื่อดูว่าปลามันชอบกินแรงกินเบาเราลองไล่ดูก่อนเราอย่าเพิ่งไปใส่เยอะ ขนมปังก็ประมาณนี้ประมาณ อาจจะโลนึงประมาณนี้แหละกะเอาพี่น้อง ไม่มีอะไรตายตัว อันไหนมีความสุขก็ทำไป วันไหนเมียด่าก็อย่าทำ <laughs> อันนี้หัวอาหารได้หัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่กับประมาณ ครึ่งโล อาหารไก่ประมาณครึ่งโล เพิ่งไปค้นเจอมะพร้าวอบแห้งพี่น้อง นี่ มะพร้าวอบแห้ง อันนี้มันเป็นน้ำนิ่ง น้ำนิ่งแล้วก็ ใส่ เยอะจักหน่อยถ้าชอบฟุ้งๆชอบแตกไวๆก็แล้วแต่ชอบครับ ถ้าปลาน้อยเยอะก็ไม่ต้องไปใส่หลาย มันจะกวน เอาแค่นี้ก่อน ที่เหลือก็มนุษย์เลยเอ้ยคน
Okay. Yeah.
ผสมเลยจ้า เฮ้ย ใครอาบน้ำวะ เสียงคนอาบน้ำครับ อาจจะรบกวนนิดนึงนะ ผสมเลยครับ กะทิ กะทิ